สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับท่านผู้ปกครองและก็นักเรียนเข้าสู่รายวิชาภาษาจีนของชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ค่ะ 今天我们要学习第一课你好吗สบายดีไหม ก่อนที่เราจะเริ่มเรียนเนื้อหาบทที่ 1 เรามาเรียนรู้ตัวละครกันดีกว่านะคะ ตัวแรกค่ะ ติงติง คนต่อไปนะคะ ป้าป่ะ คุณพ่อ มีป้าป่าแล้วก็ต้องมีมาม่าคุณแม่ ตัวต่อไปนะคะ เม่ยเหมยแปลว่าน้องสาวนะคะ แล้วอีกครอบครัวหนึ่งค่ะ ครอบครัวนี้คนแรกจะอ่านว่าเหมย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 จะมีในครอบครัวนะคะ ป้าป่าพ่อ มาม่าแม่ แล้วมีพี่ชายนะคะ เกอเกอ ตัวข้างล่างสุดค่ะ ไม่มีใครไม่รู้จักนะคะ เหล่าชื่อ เหล่าชื่อ แปลว่าคุณครูค่ะ เนื้อหาบทที่ 1 เริ่มกันเลยนะคะ 第一课第一课你好吗สบายดีไหม 说一说พูดกันเถอะคำแรกนะคะ ไม่มีใครไม่รู้จักเลย你好你好เมื่อคนอื่นสวัสดีเรามาด้วยคำว่า你好ควรตอบกลับไปว่า你好你好แต่ดูจากตัวละครนะคะ ติงติงจะสวัสดีเหมยเหมยนะคะ จากนั้นติงติงก็ถามเหมยเหมยอีกว่า你好吗你好吗แปลว่าเธอสบายดีไหม เหมยเหมยก็ตอบไปว่า我很好我很好谢谢你呢ฉันสบายดี我แปลว่าฉันเหินแปลว่ามากหาวแปลว่าดีนะคะเชี่ยเชี่ยขอบคุณหนี่เนอะหนี่แปลว่าเธอเนอะแปลว่า จากนั้นติงติงก็ไม่รอช้า ติงติงก็ตอบกลับไปว่า我也很好谢谢我แปลว่าฉันเย่แปลว่าก็เหินห่าวแปลว่าสบายดีนะคะเชี่ยเชี่ยแปลว่าขอบคุณ แล้วทำไมเหล่าซื้อไม่อ่านว่าวอกับเย่เพราะว่าเสียง3กับเสียง3เมื่ออยู่รวมกันแล้ว ตัวข้างหน้าจะต้องเปลี่ยนเป็นเสียง2ทันทีนะคะ ก็เลยอ่านว่า我也很好谢谢หลังจากที่เราเรียนบทเรียนไปแล้ว เรามาเรียนในส่วนของคำศัพท์ใหม่ประจำวันนี้กันนะคะ第一个生词คำศัพท์คำที่1你好คำนี้แปลว่าสวัสดีคำที่สองออกเสียงเบาๆนะคะมา 吗ที่แปลว่าไหมใช้กับประโยคคำถามนะคะ ตัวนี้ ข้อที่ 3 很很แปลว่ามากนะคะ 谢谢แปลว่าขอบคุณคำที่ 5 呢呢เป็นคำเสริมน้ำเสียงแปลว่าละนั่นเองนะคะคำที่ 6คำสุดท้าย เย่เย่ก็แปลว่าก็นั่นเองนะคะ หลังจากเรียนรู้คำศัพท์ไปแล้วเรามาฝึกอ่านกันเถอะนะคะ 读一读第一个ติงติง你好สวัสดีติงติงข้อที่ 2เหมยเหมย你好สวัสดีเหมยเหมยข้อที่ 3你好吗你好吗เธอสบายดีไหม ข้อที่ 4 ตอบกลับไปว่า我很好我很好แปลว่าฉันสบายดี ข้อที่ 5我也很好ฉันก็สบายดีนะคะ วันนี้เราซื้อนำเพลงหนีเห่ามามาฝากด้วยนะคะสำหรับวันนี้ใจเจียนค่ะ
你好吗？你好吗？你好吗？我很好，我很好，我很快乐。你好吗？你好吗？你好吗？我很好，我很好，我很快乐。谢谢你，谢谢你，你呢？谢谢你，谢谢你，你呢？你好吗？你好吗？你好吗？我很好，我很好，我很快乐。你好吗？你好吗？你好吗？我很好，我很好，我很快乐。谢谢你，谢谢你，你呢？谢谢你，谢谢你，你呢？你好吗？你好吗？你好吗？我很好，我很好，我很快乐。谢谢你，谢谢你，你呢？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 你好吗？你好吗？你好吗？我很好，我很好，我很快乐。